ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมทางถนนจิระโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านและจากขบวนรถให้ครบถ้วนถูกต้อง ขบวนรถจอดเทียบอยู่ชานชาลารางที่3เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวน22รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีอุบลราชธานีปลายทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารที่สำรองที่ไว้กับขบวนรถขึ้นได้แล้วกรุณานำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถจอดเทียบอยู่ที่ชานชาลาที่3ขอบคุณครับ โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีชุมทางถนนจิระให้การปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษ ขบวนรถที่ออกจากสถานีไปหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครราชสีมาปากช่องชุมทางแก่งคอยเป็นสถานีต่อไปตามลำดับขอบคุณครับ